ล่าสุดเกิดอิหยังขึ้นพ่ออชิตะเคลียร์ใจพ่อกานต์ชัยเปลี่ยนไปจริงหรือไม่เปลี่ยนไปแนวใดจังใดจังว่าพ่อกานต์ชัยเปลี่ยนไปล่ะพี่น้องอ่ะแต่ว่าก่อนสิไปหน้ามาหลัง
ว่าจังไหนก็ผู้ใดเป็นหยังก็
ฮะ เอามาเราบอกพยาผานโอ้ยสัวสิมาได้เนาะ
โอ้ ย ไปส่งแซ่
อ่ะก่อนสิไปหน้ามาหลังคือเก่าเหมือนเดิมพยาผาน
อืม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำที่เคารพรักสู้ผู้สู่คนมื้อนี้มาพบมาพ้อกันคือเก่าพี่น้องกับแอดมินหน่อยคนเก่าคนเดิม
ก็ไปพาคนโกสุริโย บ้านทาได้เนาะ
เออบ้านค่ะ
ลืมข้าวพี่น้อง
ลืมข่าว
สุริโยบ้านทามิตะโกไปหน้าก็ยังโกคือเก่าพี่น้อง
เออ อ่ะเป็นจังใดมาจังใดพี่น้องล่าสุดเกิดอะไรขึ้นพ่ออชิตะออกมาเคลียร์ใจไลฟ์สดหนึ่งชั่วโมงกว่าแอดมินหน่อยขอไปฟังแล้วพยาผาน
อืม
เป็นจังใดจังใดออกมาเคลียร์ใจเนาะพ่อกานต์ชัยเปลี่ยนไปจริงหรือไม่ แต่ว่าก่อนเฮาสิมาเว้าพยาผานให้
อืม
เอฟ ซี แฟนคลับไปฟังพ่ออชิตะเพิ่นว่าจังใดก่อนดีกว่า
อืม
อ่ะไปพี่น้อง
พ่อกานต์ชัย เปลี่ยนไป ผู้นั้นผู้นี้เปลี่ยนไป เพราะว่าเปลี่ยนเนี่ยก็คือไม่ถูกใจ เอฟ ซี แค่นั้นแหละ เออ ขนาดตัวผมเองก็ก็จะมี คนนั้นคนนี้บอกว่าแย่งข้างเลือกข้างอย่างเงี้ย ท่านว่าเรื่องหาแสงนี่มันผ่านแล้วสำหรับผมผมผ่านมาแล้ว สอง เรื่องทำ YouTube เพื่อให้มีรายได้ ก็แล้วแต่ขันได้ก็เอาขันบ่ได้ก็ว่าเอา เออ เนาะ อยู่ที่ จะบอกว่าความถูกต้อง ก็ไม่ใช่ ความถูกใจก็ไม่ใช่ เพราะว่าคำว่าถูกต้องมันก็มาตรฐานก็ต่างถูกใจ อันนี้มาตรฐานจะมากกว่า สรุปก็ในฐานะ เอฟ ซี นี่แหละ หลายๆคนก็จะมองว่าเป็นนกสองหัวสามหัวสี่หัวห้าหัวแปดหัว ก็แล้วแต่ เออ ผมก็ถือว่าผมอยู่จุดนี้ผมรู้มากกว่าทุกคนก็แล้วกันเลย เนาะ อืม ก็ยืนยันคำเดิมมากกระเบิงอะไรที่มีความสุขก็ดู เข้าใจไหมครับ อืมอืม ชอบก็ดูไม่ชอบก็ก็แล้วแต่
เอาเป็นจังใดล่ะบาดที่นี่พยาผาน
โอ้เคลียร์ใจแทน
อ่าเคลียร์ใจแทน
บอกง่ายๆก็คือว่าโอ้ยหมู่เจ้าอย่าสับไปโสกันหลายเออข่อยนี่
แนวใด เออ
แฮงอยู่ใกล้ชิดกับหมู่เจ้าอิหยังประมาณนี้
เออ ข่อยแฮงฮู้หลายว่าซั่นเถาะ
ข่อยแฮงฮู้หลาย
เอ
เออหมู่เจ้าอย่าใส่ไปโดนเดากัน
อ อืม
เออก็คือบ่มีหยังดอกก็คือได้เนื้อหาใจความเนาะเออซึ่งก็ตามที่เบิ่งตามที่เห็นตามที่ได้สัมผัสมาก็คือบ่มีหยังดอกพี่น้อง
อืม บ่มีหยัง
แค่ว่าอาจจะไม่ถูกใจ
อืม
คนบางกลุ่ม
อืม
อืมบางคนอาจสิน้อยใจ
อืม
เออประมาณว่า โอ้ยอิหยังทีมอ่าลูกสาว เออจังซั่นจังซี่เพราะว่าผมเห็นมาเบิดคือกัน
อืม แนวใด
เออข้อยก็เห็นมาหลาย
เห็นมาหลาย
เจอกับตัวก็เยอะแต่ข้อยก็บ่เว้า
ข่อยก็บ่
ข้อยก็บ่เว้าซื่อ
เอาถ้าสิเว้าไปแล้วแอดมินน้อยกับแม่คำผานนี่อาจสิเจอก่อนพ่อกานต์ชัยก็ได้เด้แม่นบ่เปลี่ยนไปจริงหรือไม่นกสองหัวหลายใจหักหลายคนพ้อมาหมดแล้วพี่น้อง
ๆแม่น อืม อืม
พ้อมาหมดเห็นมาหมดแล้ว แต่ว่าเฮาก็จั่งใดล่ะให้ผ่านถือว่าปล่อยผ่านจั่งซี้แหมพ้อมาหลายหลาย
อืม โอ้ย ซาคำคน
เออ
บ่ได้ดอก
แนวใด
อืมเพราะว่าคนที่พูดจริงๆมันมีไม่กี่คน
อืม ค่ะ
เออเฮาเอาคนที่เข้าใจแล้วก็ส่งกำลังใจส่งกำลังใจเด้อไอ้ผานื
อ ม
ส่งกำลังใจเด้อแอดมินน้อย
คือว่าผู้ติดตาม
เป็น
สามแสน สี่แสนนี่เฮาอาจเฮามันมันสิให้คนมาฮักเฮาทั้งหมดมันก็เป็นไปบ่ได้
อืม
จะให้คนมาเข้าใจเราทั้งหมดก็ไม่ใช่แม่นบ่
แม่น ครับ
ก็เลยต้องปล่อยผ่านอ้าวเป็นกำลังใจให้สำหรับพ่อกานต์ชัยวิไลศิลป์คือกันเนาะพี่น้องเนาะ
อืม อืม
สืบเนื่องมาจากนี่ล่ะช่วงนี้หลายๆคนอาจสิเห็นว่าช่องของพ่อกานต์ชัยมีการถ่ายคลิปอ่าบ่ว่าสิเป็นน้องหมิวหรือน้องวันใหม่จังซี่แหม
อืม
หลายขึ้นแล้วบ่ค่อยได้ถ่ายอ่าคลิปของลูกสาวหล่าน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็เลยว่าเพิ่นเปลี่ยนไปเพิ่นหลงทางบ่นู่นนี่นั่นจังซี่แหมอืมพ่อกานต์ชัยหลงทางบ่พ่อกานต์ชัยเปลี่ยนไปพ่อกานต์ชัยหลายใจบ่แต่ถ้าผู้ใดจำได้เนาะพยผานเนาะ
อืม อืม
ทุกความสำเร็จของพ่อกานต์ชัยวิไลศิลป์เพิ่นต้องเว้าฮอดเว้าถึงบ่ว่าสิเป็นผู้บริหารบอสโจหรือลูกสาวหล่าน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงถ้าไม่มีบอสโจไม่มีองค์กรสาวน้อยไม่มีน้องอุ๋งอิ๋งก็บ่มีสิ่งเหล่านี้บ่ว่าสิเป็นบ้านที่ดินรวมถึงรถแม่นบ่
อืม อืม
อ่าแต่ว่าด้วยบริบทหน้าที่แต่ละช่วงเวลามันก็แตกต่างกันออกไป
อืม
ช่วงนี้เฮาสิเห็นว่าเอ่อพ่อกานต์ชัยเพิ่นก็สิไปกับน้องวันใหม่จังซี่แหมอืมก็เลยสิเห็นคลิปของช่องพ่อกานต์ชัยนี่ลงคลิปของน้องวันใหม่เยอะขึ้น
แม่น อืม
แม่นบ่ล่ะแต่ทุกโอกาสแล้วก็อีกบริบทหนึ่งก็คือเพิ่นไปเป็นผู้จัดการของสาวน้อยลำเพลินโชว์อ่าบริบทเปลี่ยนไปก็คือบาดที่นี่จังใดเราให้ผ่านเห็นผู้ใด
อืม ความใกล้ชิด
อ่า ความใกล้ชิด
อีกอย่างหนึ่งเนาะพี่น้องวันเวลา
ค่ะ
มันไม่ลงตัวก็ต้องยอมรับว่าตั้งแต่กี้ตอนที่อ่า เอฟ ซี แฟนคลับเห็นก่อนหน้านี้ยายไล่หรือว่าพ่อกานต์ชัยเพิ่น ไม่ได้ขึ้นเวทีทำการแสดง
อืม
ก็คือขอพัก
อืม
เออมาแล้วก็มาถ่ายคลิปเป็นหลักแล้วก็มีเวลานั่นคือเวลาว่าง
อืม อืม
เยอะก็คือสิเห็นว่าเพิ่นไปบ้านน้องอุ๋งอิ๋งไปพักไปอยู่หันเลยจังสี่กะหลายมือก็มี
อืม
เออจังสี่คือนี่แหละความเหมาะสม
อืม
แม่นบ่ล่ะบัดที่นี่พ่อเป็นผู้จัดการปุ๊บมันจะไปไหนมาไหนไม่สะดวกเหมือนเดิมแล้วหน้าที่ก็มีเอ่อภาระก็มีเอ่อที่ต้องรับผิดชอบจังซี่นะแต่ว่าถามว่าหากบ่ยายไล่เคยมาเคลียร์ใจแล้วสำหรับน้องอุ๋งอิ๋งยกไว้บนหิ้ง
อืม อืม
อืมก็คือก็คือจังไดก็คือน้องอุ๋งอิ๋งอุ๋งอิ๋งก็คืออุ๋งอิ๋ง
อืม
เออเสี่ยวผู้ใดมาแทนก็ก็ไม่ใช่นั่นคือสิ่งที่เราอยากสื่อออกมา
อืม
ก็คือเฮาเฮาก็อยากสื่อว่าอุ๋งอิ๋งก็คืออุ๋งอิ๋งคือกันคนนี้ก็คือคนนี้
อืม
น้องนี่ก็คือน้องนี่น้องนั่นก็คือน้องนั่นแล้วถ้าสืบสาวเล่าเรื่องไปอีหลีอีหลอพี่น้องหลายๆคนอ่าเอาเอาตัวอย่างมังกรอีสานก่อนคือเราทำคลิปเกี่ยวกับวงการหมอลองหมอลำมาก่อนมาก่อนที่น้องอุ๋งอิ๋งอ่าสิมาขึ้นกับสาวน้อยด้วยซ้ำ
แม่นค่ะ
เออถ้าสิว่าลืมอุ๋งอิ๋งจังซี่เออหรือว่าอันนั้นอันนี้มันมันใช้ไม่ได้เพราะหน้าที่ก็คือหน้าที่
อืม
แต่สำหรับน้องอุ๋งอิ๋งถ้าเปิดใจก็คือถ้าถามมาหักบอกก็รักเหมือนเดิมแต่บริบทมันเปลี่ยนไปก็คือน้องประสบความสำเร็จแล้วตอนแรกที่เห็นน้องอิงคือเห็นน้องลำบากน้องแต่เล็กโตน้องมีพรสวรรค์น้องมีความสามารถอยากผลักดันในจุดในจุดนั้น
อืม
แต่บัดที่นี่น้องอิงมันมันข้ามเส้นไปแล้วก็คือเป็นศิลปินเต็มโตแล้วก็ความเป็นอยู่อย่างกันดีขึ้น
อืม อืม
เออแล้วทีนี้ผู้ใดที่กำลังสิมีโอกาสว่าง่ายๆว่าเรามองเห็นว่าน้องไปได้อะไรยังไงอย่างนี้
อืม อา
เท่ากับพยายามผลักดันหรือว่ามีข่าวทุกคนศิลปิน
อืม ค่ะ
ก็พยายามนำเสนอนี่คือจุดประสงค์ของช่อง
อืม
มากกว่า
คือบางครั้งเนาะพี่น้องเนาะ หลังไมค์หลายๆคนอาจสิบ่รู้ บางครั้งศิลปินบางคนหรือ เอฟ ซี แฟนคลับของศิลปินบางท่านจั่งซี้แหมเพิ่นจั่งใดล่ะ
อืม
คนไม่รู้จัก มีการทักมาหาเราด้านหลังก็มี อ่าด้านหลังไมค์ขอพื้นที่ได้ไหม
อืม
แบบนี้ก็มีคือกันพี่น้อง
อืม
แล้วคนเราคือกันแม่นบ่
อืม
แต่ทุกคนต่างทำมาหากินดิ้นรนจั่งซี้ เพิ่นขอมาแบบนี้เป็นหยังเราจั่งสิบ่ให้โอกาส อันนี้เว้าถึงว่าบางคนที่ เอ่อ จั่งใดล่ะ ถ้าเป็นภาษาของโซเชียลก็สิว่าเพิ่นยังบ่ทันได้มีแสง
อืม
แม่นบ่ บางคนเราศิลปินบางท่านเราไม่รู้จักด้วยซ้ำ แต่ทำไมเราถึงทำคลิปเว้าฮอดเว้าถึงเพิ่น นี่ล่ะคำว่าโอกาส
อืม
คำว่าอยากให้โอกาสถึงแม้ว่าจะเป็นช่องเล็กๆ คนติดตามอาจสิบ่หลาย ยอดวิวอาจสิบ่เยอะ แต่
อืม
อ่า ขอให้ได้เป็นส่วนหนึ่งว่าซั่นเถาะ
ครับ
ที่สุดแล้วก็คือเราเฮ็ดแล้วเราสำบายใจ แม่นบ่
ครับ อืม
อืม เอา
แล้วก็ถือว่าเป็นช่องอิสระโอ้นั่นว่าสิมาเคลียร์ใจ
เออ
ยายไล่ปฏิเคลียร์ใจเจ้าของ
อืม
ช่องก่อนอีสานนี่ถือว่าเป็นช่องอิสระเด้อพี่น้องเด้อไม่มีแบ็คไม่มีสปอนเซอร์หลัก
อืม
สปอนเซอร์หลักผม หรือว่าแบ็คผมก็คือ เอฟ ซี แฟนคลับ อืมเฮารับฟัง ความคิดเห็นแล้วก็ น้อมรับกำลังใจจาก เอฟ ซี แฟนคลับสู่ผู้สู่คน
อืม
เออแต่ถ้าอันไหนที่มันจะส่งผลกระทบกับ คนนี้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 เออ เฮาสิพยายามหลีกเลี่ยง ในตรงจุดนั้นหมายถึงว่าเออมาให้ข้าวเฮ็ดข้าวผู้นี้ให้แน่เฮ็ดข้าวผู้นี้เออคล้ายๆกับโจมตีคนนี้คนนี้คนนี้อันนี้บอกไว้เลยว่าบ่ต้องติดต่อมา
อืม อืม
เราไม่ทำเอาสำหรับยายไล่ก็คือว่าพี่น้องผมเชื่อว่ายายไล่กับพ่อใหญ่ผานบ่แตกต่างกันลูกสาวก็คือลูกสาวลูกสาวอุ๋งอิงยกไว้คือบนหินคือละวานั่นล่ะอืม ก็คือถ้าเป็นยายไล่เราบ่บอกจังซี่เด้
อืม
เราด่าเด้
หาแดกดา
เออห้าแดกด่าเออเป็นไผเราเด้
<laughs> เอาจักสันเนาะพี่น้องเนาะสุดท้ายท้ายสุดกะขอบคุณสำหรับพ่ออชิตะที่ออกมาเคลียร์ใจว่าสั่นถอเว้าถึงประเด็นนี้ที่จริงเฮาว่าสิปล่อยผ่านแล้วล่ะเพราะว่าเห็นหลายคือกันมีคน
อืม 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 อืม
อักษรย่อยายหน่อยก็มาคือกันยนมกอสอีหยังจังซี่ก็มาคือกันพี่น้องแต่ว่าปล่อยผ่านจังซี่แหมแต่ว่าพอเห็นคลิปนี้ของพ่ออชิตะเลยเอามาเว้าจักหน่อยแล้วก็ส่งกำลังใจสำหรับพ่อกานต์ชัยเชื่อว่าเพิ่นก็อ่าจังได๋ล่ะด้วยความเป็นพ่อเนาะฮักลูกฮักเต้าสู่ผู้สู่คนนั่นล่ะผู้ใดที่
ปื๊ดเสือ อืม อืม อืม
อ่าพ่อที่สิผลักดันได้ว่าซั่นเถาะแม่นบ่คนเป็นพ่อสิอดได้จังใดล่ะแม่นบ่
อืม อืมอ่ะนั่นล่ะเชื่อว่าพ่อฮักแม่ฮัก
เอ้า
ถ้าเป็นแฟนพันธุ์แท้ถ้าเป็นอิหลีอีหลอนี่ก็คือ รู้รู้หมดแหละผู้ใดเป็นจังใดแม่นบ่ล่ะเออ
อืม อ่ะจังซั่นเนาะพี่น้องเนาะอันนี้เป็นอีกหนึ่งคลิปอีกหนึ่งเรื่องราวเอามาบอกสู่พี่สู่น้องฟังพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ